สวัสดีค่ะทุกคน กย Sora Reader นะคะ วันนี้เราจะพามาแกะกล่องหนังสือที่เราเพิ่งสั่งมาใหม่ แล้วก็หนังสือที่ได้จากกล่องนี้ก็จะเป็นหนังสือที่เราจะอ่านในเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ มาเรามาเริ่มแกะกล่องกันเลยนะ อืม จริงๆเดือนมิถุนายนเป็น Pride Month นะคะ เขาตื่นตัวเรื่องความเท่าเทียมทางเพศนะคะ เราก็เลยสั่งหนังสือมาที่ ตั้งใจว่าจะอ่านในเดือนนี้ก็จะเป็นหนังสือที่เกี่ยวกับความหลากหลายทางเพศสภาพนะคะ คือเดิมอ่ะเราเป็นคนอ่านหนังสือ เพิ่งเข้าวงการนิยายยูริได้ไม่นาน ได้ประมาณปีกว่าๆ แล้วก็ตอนแรกก็เข้าใจว่ามันมีน้อยนะ แต่พอได้เข้าไปอยู่ในวงการจริงๆแล้วอ่ะ มีเยอะมากนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นนักเขียนอิสระเนาะ แต่ละเรื่องก็แบบน่าอ่านมากๆนะคะ แต่เพศสภาพอื่นน่ะที่ไม่ใช่ผู้หญิงกับผู้หญิงอะค่ะ เรายังไม่ค่อยได้อ่านเท่าไหร่ เดือนมิถุนายนนี้นะคะ ก็เป็นโอกาสอันดีที่เราจะได้อ่านหนังสืออื่นๆ เกี่ยวกับเพศสภาพที่หลากหลายอื่นๆด้วย นอกจากผู้หญิงกับผู้หญิงนะคะ อืม เนี่ยเราก็เลยสั่งหนังสือชุดนี้มาค่ะ อืม แกะดูก่อน กล่องนี้เราซื้อ อ่า จากสำนักพิมพ์กำมะหยี่นะคะ กำมะหยี่กับเออร์เนส โอเค อ่ะ เราสั่งมาทั้งหมดสามเล่มนะคะ เอ่อ ก็ได้เล่มแถมมาเล่มหนึ่ง เดี๋ยวดูที่เราสั่งมาแล้วกันเนาะ โอ้โห เล่มบางมากเลยนะเนี่ย <laughs> คือไม่คิดว่าจะเล่มบางขนาดนี้เลยนะคะ แด่การผลัดทิ้งซึ่งหญิงชาย แด่ความลื่นไหลที่ผลิบานค่ะ ของอโลกเวสเมนอน ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ ความหลากหลายทางเพศเป็นส่วนสำคัญยิ่งยวดของการดำรงอยู่ของมนุษย์ เช่นเดียวกับชีวิตอื่นๆบนโลกใบนี้มันเป็นเช่นนั้นเสมอมาและจะยังคงเป็นอยู่อย่างนั้นเสมอไป โอ้โห สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เล่มเล็กมากบางมาก อืม เล่มนี้ก็สั่งมาเพราะว่าเห็นปกน่าสนใจมากค่ะ แล้วก็คือก็ไม่รู้นะว่าข้างในมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะคะ น่าสนใจ แต่ที่ตกใจคือ <laughs> ไม่คิดว่าจะบางขนาดนี้ เดี๋ยวแกะข้างในดูดีกว่า แปดสิบเอ็ด หน้า ต่อไปนี่ค่ะ เลส นวนิยายแนวตลกเสียดสี เล่าเรื่องราวของเลส นักเขียนนวนิยายเกย์ชาวอเมริกันวัย สี่สิบเก้า อดีตคู่รักของกวีใหญ่เรืองนาม เลสเป็นนักเขียนกลางๆ งั้นๆ ไม่เด่นดัง เมื่อแฟนหนุ่มคนล่าสุดประกาศว่าจะแต่งงานกับชายอื่น เลสตัดสินใจหนี หลีกเลี่ยงไม่ไปร่วมงานแต่ง โดยรับงาน รับคำเชิญต่างๆ หาเรื่องเดินทางไปต่างเมืองต่างประเทศ ไปเม็กซิโก อิตาลี เยอรมัน โมร็อกโก อินเดีย ญี่ปุ่น ไปรับรางวัล ไปปล่อยไก่ ไปเจอผู้คนและเรื่องราวต่างๆมากมายและเกือบจะตกหลุมรักใหม่ รางวัลพูลิเซอร์ประจำปี สอ ห้าหกหนึ่ง หากจะมีการพูดคุยกันเกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้ หัวข้อที่ผมอยากให้ยกขึ้นมาคุยกันได้แก่ความรักคืออะไร LESS นะคะ เขียนโดยคุณแอนดรูว์ ซีน เกรีย อ่านถูกหรือเปล่าเนี่ย เล่มนี้เป็นนิยายค่ะ นิยายเกย์รุ่นใหญ่นะคะ เดี๋ยวลองดูข้างในกันก่อน เป็นนิยายนะ ปกสวยเลยนะคะเนี่ย ปกหลังปกหน้า เออ น่าสนุกมาก เดี๋ยวเล่มนี้ก็น่าจะอ่าน ไม่ใช่น่าจะอ่าน จะอ่านในเดือนนี้แหละนะคะ อีกเล่มหนึ่งที่เราซื้อมา เนินนางวีนัสค่ะ เนินนางวีนัส รวมเรื่องสั้นอีโรติกของอนาอิสนิน นักเขียนหญิงสายเลือดสเปน ฝรั่งเศส และเดนมาร์ก เขียนขึ้นในช่วงทศวรรษ หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ โดยมีจุดประสงค์หลักคือขายให้ลูกค้าผู้ไม่ประสงค์ออกนามรายหนึ่ง ด้วยสนนราคาหน้าละ หนึ่ง ดอลลาร์ ต่อมาได้รับการพิมพ์ครั้งแรกเมื่อปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด ภายหลังจากอนาอิสนินเสียชีวิต เนินนางวีนัสบอกเล่าความสัมพันธ์สวาทและอารมณ์วาบหวามผ่านมุมมองและน้ำเสียงของผู้หญิงยุคสมัยใหม่ เปิดเผยซอกไซไล่เรียงด้วยสำนวนภาษาเรียบง่ายแต่งดงาม ให้ภาพที่แจ่มชัด แต่ซ่อนความหมายหลายเชิงชั้น โห สีปกสวยมาก สีปกสวยมากนะคะ อันนี้ไม่ใช่เรื่องราวเกี่ยวกับ แอล จี บี ที คิว นะคะ เป็นเรื่องของผู้หญิง แต่เราเลือกอ่านเพราะว่ามันเป็นมุมมองของผู้หญิงที่หลากหลายกว่าเดิม มันไม่ใช่ผู้หญิงแบบที่สังคมมองว่าผู้หญิงจะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ อันนี้คือยังไม่ยังไม่เคยอ่านไม่เคยรู้เรื่องมาก่อนเลยนะ แต่คิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องที่เราจะได้เห็นผู้หญิงในมุมมองอื่นๆ ในฐานะที่เป็นมนุษย์คนหนึ่ง ไม่ใช่ในฐานะผู้หญิงอย่างที่สังคมมองว่าเป็นนะคะ ก็เลยแบบเออเป็นหนังสือที่น่าสนใจมากนะคะ อีกเล่มนึง อันนี้เป็นเล่มแถมนะ การกลับมาของเจ้าชายหนุ่มน้อยนะคะ อันนี้แถมมาตอนแกะกล่อง แล้วก็ได้ของแถมเป็นที่คั่นหนังสือมากมายนะคะ เยอะมากแบบเว้ยเราจะคั่นอะไรหมดเนี่ย อ่ะ สรุปแล้วว่าเดือนนี้เราจะอ่านอะไรบ้าง เราจะอ่านแด่การผลัดทิ้งซึ่งหญิงชายแด่ความลื่นไหลที่ผลิบานนะคะ แล้วก็เลส แล้วก็เนินนางวีนัสนะคะ สามเล่มแล้วนะ แล้วก็อีกเล่มหนึ่งคือเล่มนี้เซเปียนค่ะ เซเปียนเนี่ยเรามีตั้งนานแล้ว แต่อ่านไม่จบสักทีนะคะ เดือนนี้ก็เลยตั้งใจว่าเออจะเอาให้จบเดือนนี้แหละ เพราะว่าในจักรวาลของเซเปียนมีอีกหลายเล่มที่อยากอ่านนะคะ เออก็เลยตั้งใจจะอ่านเดือนนี้ ปกติแล้วเราอ่านหนังสือได้ประมาณเดือนละหกเล่มนะคะ แต่ว่าเดือนนี้มิถุนายนเนี่ยเราตั้งเป้าไว้ที่จะอ่านสี่เล่มนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าดูจากความหนาแล้ว เดือนนี้จะอ่านจบหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ โอเคค่ะ และนี่ก็คือหนังสือที่เราจะอ่านในเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ ทุกคนคะ เราทำคลิปเกี่ยวกับหนังสือค่ะ แล้วก็จะอัพคลิปทุกวันจันทร์ศุกร์เสาร์นะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปเกี่ยวกับหนังสือก็กดติดตามกันไว้นะคะ จะได้เจอกันบ่อยๆค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ